ตอนนั้นเป็น มันต้องมีผู้มีฤทธิ์อีหลีจังสิไปได้ว่าซั่นซะ เกี่ยวกับเทวดานี่
ครับ
ต้องมีฤทธิ์
จะไปได้
แม่น
แม้แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ไปเผยแผ่คำสอนของเพิ่น
อ่า
โปรด โปรดมารดาอ่าแม่นบ่ล่ะ
อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็เทวดาฟัง คนแรกเด้ อภิธรรมนี่ ก็คือว่า ต้องให้ ผู้มีปัญญาอีหลีฟังจึงสิเข้าใจอภิธรรมบทแรกๆ ก็คือเทวดาจังซี่นะ มันเป็น
อ๋อ
เป็นพุทธวงศ์ คือว่า เป็นข้อปฏิบัติกันมาพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ต้องไป ไปโปรด
ครับ
พุทธมารดา เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วจังซี่นะ
ครับ
ก็คือว่า แม่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์นี่ ที่ ที่วงคตมันซะ ภายในเจ็ดมื้อ
ครับ
อืมก็เกิดอยู่สันนุสิตบ่ซั่น เทวดาก็จังเอ้ยพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงสิไปโปรดอีกทีหนึ่ง จังนะ
ครับ
จังได้บรรลุธรรม เป็นพระโสดาบันจังซี่นะ
เหมือนกับว่า step นี่
แม่น
step นี่ มันเป็น step ของจักรวาล step ของ
พุทธวงศ์
พุทธจักร
เออ
พุทธจักรหรือว่าพุทธวงศ์
เออเดิมๆนี่นะบ่มีหยังดอก
มันสิเดิมๆน่ะซ้ำซากซ้ำไปกันมาซ้ำกันไปซ้ำกันมานี่เป็นระยะเวลาเป็น
อ่า
อ่า
พระเจ้าทุก พระพุทธเจ้าทุกพระองค์น่ะ
ทุกพระองค์ก็สิมีอายุขัยประมาณห้าพันปีจังซี่เสมอกันจังซั่นบ่อาจารย์หรือสิ
พุทธเจ้านี่เกิดในยุค คนบ่เกินแสนปี อายุนะ บ่เกินแสนปีแล้วก็บ่ต่ำ
อ๋อครับ
กว่าร้อยปี
ครับ
ถ้ามนุษย์
อ๋อ
มีอายุเกินแสนปีนี่เขาสิบ่ บ่เห็นความทุกข์ เข้าใจบ่
เป็นความทุกข์ก็สิบ่มีพระพุทธเจ้า
อ่า บ่หยังเพราะว่า
พระพุทธเจ้าสิบ่เกิด
ตัวคิดเบิ่งเอาแสนปีตัวสิใช้ชีวิตแบบจั่งใดล่ะมันจังสิเบิดไว
อ่า คนเราก็สิบ่มีความทุกข์แล้วคันมีชีวิตแสนปีน่ะ
อ่าบ่มี
สนใจได้ก็สิม่วนไปก็สิม่วนไปสิล่ะ
โรคภัยก็บ่มีบ่านี่
ว่า
ความเจ็บปวดความหยังก็บ่มีมันซะ
โรคภัยก็บ่มี ความเจ็บปวดก็บ่มีก็สิอยู่เฉยๆไปสิ
มันสิตายญ้อนหยังคน อายุแสนปีมันว่าตายญ้อนอุบัติเหตุ พวกนี้จังตาย
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บนี่บ่มีดอกม่วนไปเรื่อยๆมันซะ
ไป เรื่อยๆก็บ่ได้คิดสิสร้างสรรค์หยังแหล้วเนาะ
บ่แล้ว
เพราะว่ามีความเจ็บปวดบ่มีความ
เพิ่นสิไปสอนได้จั่งใดบ้านี่
ก็สิเฉยๆ
คือ พุทธศาสนาก็คือว่า สอนให้ฮู้ทุกข์ อืม
มันบ่มันบ่มีความมันบ่มีความพอดี
ความทุกข์
แสดงว่า
อืม
อัตภาพของมนุษย์มันมีทั้งทุกข์ทั้งสุข
แม่น
มันมีทั้งทุกข์มันมันมีทั้งทุกข์ทั้งสุขมันมีทุกข์มีสุข
แต่ว่าก็มีข้อจำกัดเข้าใจบ่
มันก็เลย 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 อ่าอู้การเรียน เรียนของทุกข์ของสุข
ก็คือว่าต้องอายุแสนปีลงมาได้จังสิฮู้ ฮู้ทุกข์
จังสิฮู้ทั้งทุกข์ทั้งสุขนี่ว่า
แม่น แม่นถ้าเลยแสนปีขึ้นนี่บ่ฮู้ เข้าใจบ่
มันก็สิฮู้แต่สุขติ
เออฮู้แต่สุข
ฮู้แต่สุขบ่ฮู้ทุกข์
แม่นในช่วงเวลานี่คือแสนปีมาหาร้อยปีนะ พุทธเจ้าจังสิ อุบัติขึ้น ก็คือว่าถ้าต่ำกว่าร้อยปีมานี่ คนมันสิบ่อันนี้แล้ว บ่สนใจธรรมะแล้ว จังซี่นะ
ครับ
เบิ่งปัจจุบันติล่ะ คนต่ำกว่าร้อยปี ทำมาหากินอย่างเดียวจังซี่จ้ะบ่สนใจเกี่ยวกับ ธรรมะ เดี๋ยวทางโลกอย่างเดียว ควรสิ มีปัญญาว่านี่ ปัญญาสิลดลงเรื่อยๆ สังเกตบางทีคุมื้อนี่ แม่นบ่ตัวว่า
ก็มัวแต่ทำมา
คือปัญญาคนมันสิน้อยลงเรื่อยๆว่านี่
อืม
ต่ำกว่าร้อยปีนะ
เพราะว่า เพราะว่าคิดว่าต้องรักษาชีวิตไว้
แม่น
คิดคิดอย่างเดียวว่าสิต้องรักษาชีวิตให้รอดต้องหาแนวกิน
อืม
ต้องหาปัจจัย
ต่อสู้ดิ้นรนตัวนี้